เย้สะพานเขียวนี่เราโดนบิดจาก ครับแล้วก็อยู่ที่สะพานเขียวแล้ว
โรงเรียนเรานำสู่มือ
นี่ก็อยู่กับช่วงให้คะแนนครับเราจะนับเป็นทีละช่วงเลย
ยังไม่กลับเลย
วันนี้คุณให้คะแนน
ยังไม่กลับเลย
รถตุ๊กๆเท่าไหร่ครับ
ยังไม่กลับเลย
รถตุ๊กๆการขึ้นรถตุ๊ก
ยังไม่กลับเลย
ให้สอง
ๆให้สองคะแนนเต็ม
ไม่พา ไม่พากูมาส่ง
<laughs>
กูต่อยเอาไหม
ไม่
เอาไหม
เออ
เดี๋ยวดูกูไหม แม่
ผมจะบอก เออ เรื่องราวมีอยู่ว่าวันนี้เราโดนบิดจาก
ยังไม่กลับเลย
รถตุ๊กๆคุณโดนบิดรถตุ๊กๆไอ้สัตว์
ยังไม่กลับเลย เดี๋ยวพวกเขาหยาบได้ไหมกล้องรับไม่ได้จริงยูทูบเบอร์อ่ะ
อ๋อ
อ้าวกูไม่ได้
ใส่กู
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวจริง
และเห็นหน้ารถตุ๊กคนนั้นนะให้ดูคลิปนี้ให้ดูคลิปนี้นะรถตุ๊กคนนั้นนะส่วนส่งบอกว่าสะพานไข่เหรอมึงส่วนทุย
พูด
ส่งสวนลุมพินี
อะไร อร่อยแล้ว
สุดยอดมากครับ
มันกินพี่จริงอะ
โดนบิดอ่ะ เฮ้ยมีร้านขายของวะ
ร้านเดียว
คุณให้คะแนนรถตุ๊กๆเท่าไหร่ครับ
เฮ้ยมีน้ำขายด้วย
วันนี้ สถานการณ์รถตุ๊กๆคะแนน
เจ็ดสี่ แปดสิบเก้า
ซื้อน้ำไหมไม่ซื้อน้ำ
มีเต็มสิบ
ไหน ไม่มี
มีเต็มสิบให้เท่าไหร่
ข้างใน ควายไม่มีด้วย
มีเต็มสิบให้เท่าไหร่
ไม่มี
โอเคครับ
มีน้ำ
เอาน้ำไหม
สั่งได้นะจ๊ะมีเก้าอี้ให้นั่งนะจ๊ะ รับอะไรดีเอ่ย
ตอนนี้เรากำลังก็สั่งน้ำที่ตรงสะพานเขียวนะครับ
ใช่กินมา เท่เลย
โคตรเท่อะกินธรรมะ
ในอนิเมะแล้วกูเพิ่งเคยเห็นไง
คอสเพย์อะ
เฮ้ย เฮ้ย
สบาย
จะตกเลยวะ
กูตกปะวะกูตกนี่ เออโคตรเสียง ต้องบอกเลยครับวันนี้ใครจะมาก็เตรียมร่มเตรียมครีมกันแดดเยอะๆร้อนร้อนเหี้ยๆ ใช่ไหมคุณก้อง
ใช่เย็นมาก
หล่อ หล่อป่ะคนดู
ยี่สิบสามองศา
คนหล่อ
คือเหงื่อออกหมดเลย <laughs> ยิ้มยิ้มสาวสาได้ไงอ่ะ เออ สะพานเขียวยาวมากครับ
จะหามาแล้วเก็บเบอร์
โอ้ยขอโทษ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 
เอาเชี่ยมีอันนี้นี่ตัดบนนุ่มลี่นะ <laughs> การทำร้ายร่างกายนะ
ไม่เป็นยี่อะไรกูไหมล่ะ กูดูอยากโดนกูไหมล่ะ
<laughs>
ชิบหายไม่ไหวแล้วนะร้อนอยู่
เรียกกลับไปหอศิลป์จริงว่ะจริงว่ะเราคงจะอยู่หอศิลป์จริงว่ะ
จริงใต้น้ำนะกูรีบวิ่งกลับเลย
เอาไหมไป
เราเดินจนสุดก่อนดีมันต้องที่สุดเหรอ
อุ้ยแก้ว
พ่อ
แก้วเขาเฟี้ยวมากเลยอะแก้วร้านเขาเฟี้ยวมากเลยอะ
ไหนใหญ่เหรอ
อะไรวะ
ไหน
ที่เขาถืออยู่อะ
ไหนวะ
เฮ้ย
ไม่เห็นเลยอ่ะ
เห็นแก้วยาวๆไหมน่ะ
ใส่แว่นสิ เออ
ชัดขึ้นเยอะเลย
<laughs> สั้น ตอนนี้เราก็ได้น้ำมาแล้วนะครับ ของผมเป็นกีวี เอ้ยเลมอนโซดา
บลูฮาวายเลมอน
ไม่มันกีวี บูบูกีวี
เขาเพิ่งพูดเมื่อกี้บลูฮาวายเลมอน
เออ
โอเค
กีวีที่อะไรน้ำแดง
<laughs> อันนี้สั่งบูฮาวายแล้วครับ
ฮาวายโซดา
อันนี้นมชมพู
โค้ก โค้ก
ให้คะแนนเท่าไหร่ครับกับนมชมพูครับ นั่งนี่อย่างเหี้ยเลยล่ะ ให้คะแนนเท่าไหร่ครับ
คิดกำลังคิดคำนวณอยู่แต่แบบรสชาติแบบกำลังคำนวณอยู่ไง
อ๋อเต็มสิบไม่เท่าไหร่ครับคะแนนเครื่องดื่มวันนี้ ของร้านนี้ นับแล้ว
คิดอยู่
อ๋อ สัตว์พายคุณอาดีกว่า อ่ารสชาติประมาณเต็มสิบไม่คะแนนเท่าไหร่ครับ
เอาไปเลย
จริงจัง ไอ้สูตรนะ
ไม่บอกว่าสู้
อ๋อ เวลาเพิ่มขึ้นอย่างนี้ให้คะแนนเท่าไหร่ครับเอาดี
ๆไม่ให้คะแนนที่อะไร
คะแนนน้ำอ่ะ ถ้าอยากเท่าที่กินเคยกินมา
เอาจริงนะ
เออ
ถ้ามีสิบอ่ะผมให้เลยร้อย
เย้ ขึ้นกล้องครับ ไม่ต้องให้กู
จะต้องไปกู้กยศมา
มึงนิ่งอย่างเหี้ยเลย
คิดอยู่
คิดจาที่หาย
ประมวลผลรสชาติอยู่ไง กำลังดื่มด่ำรสชาติในหัว
ให้อะไรครับ
เมื่อผมผมย้อนมาตอนเด็กเลยอะเมื่อตอนที่ผมเริ่มกินสตรอเบอรี่
โอ้ร้องสะไก่เลยจัด
นมสดครั้งแรกอะ ก็ตอนนั้นอะเหมือนผมนั่งอยู่บ้านไงในบ้านมีหมากับแมวตัวคนอย่างละตัว
ครับ
แล้วแม่ผมก็เดินเข้ามาบอกว่ากล้องกล้อง ไปล้างจานให้แม่หน่อย
พูดเหมือนเฮียเลย
เลยแบบกล้องกล้องไปล้างจานให้แม่หน่อย
กูก็ไปล้างจาน
ผมก็ไปล้างจานแล้วแม่แบบแล้ว
อ่า
มึงก็ย้อนไกลไป
แม่ผมก็ออกจากบ้านไป
อันนี้พอล้างจานเสร็จนี่ได้นมเลยใช่ไหมครับ
แม่ผมออกไปก่อน
อ่า
ออกไปแล้วแม่ผมผมจะเตรียมเซอร์ไพรส์ไง
เออจะเอานมชมพูให้สะใภ้คุณแน่เลย
เดี๋ยวยางคุณฟังก่อนดิ
อ่าโอเคครับ
แล้วผมล้างจานเสร็จใช่ไหม
ครับผม
แม่ผมก็แบบเดินเข้ามาถือถุงอย่างนี้เลย
อุ้ย
สองข้างเลย
ถุงนมแน่
ถุงกับข้าวเดินเข้ามาก่อน ผมอะนั่งกินกับข้าวกับแม่แล้วก็เอาข้าวให้หมาให้แมวใช่ไหม
ๆครับ
แล้วอย่างเงี้ยผมแบบเริ่มแบบกระหายน้ำแล้วไง
ราคา
เริ่มกระหายน้ำ
นมมา
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ผมก็เดิน
ลงมาละเริ่มลงมาละอ่ะ
ผมก็เดินไปในครัวเอาแล้วแบบเปิดเปิดตู้เย็นดู
เจอนมชมพู
แม่น้ำไปไหน มีแต่น้ำโค้กน้ำอัดลมซึ่งผมกินไม่ได้ไงน้ำอัดลมน้ำโค้กอย่างนี้
ไม่จบอีกอ่ะไอ้เหี้ย อ๋อครับ
แล้วแม่ผมก็แบบออกไปอีกรอบขับมอเตอร์ไซค์ออกไปซื้อให้
เฮ้ยซื้อไปนมชมพู
ซื้อน้ำเปล่าให้ผมก่อนตอนแรกอะแล้วผมแบบแม่ไม่เอาน้ำเปล่าอยากกินนมชมพู นี่
คุณก็อยากเลยเหรอ
มาแล้ว แม่ผมบอก
อ๋อจุดเริ่มต้นละต้นมาแล้วนะแหละ
แม่ผมบอกเอ้าแล้วไม่บอกแต่แรกแม่ผมก็ขับออกไป
ไปซื้อนมชมพู
รอบ
ไปเซเว่น
ไปเซเว่นก่อนโอเคแล้ว
ไป
แล้วบอกว่า
เออ
ขอนมแก้วหนึ่ง
โอเค
แล้วแม่ผมก็เทปากกาแดงอะใส่ไปในนม
อ๋อ
เรียบร้อยแดกปลาแดงแล้ว
แล้วผมก็จับ แล้วผมก็จับแม่ได้เอ้าแม่ทำไมทำอย่างนี้ผมอยากกินนมชมพูจริงๆแม่ผมก็ขอโทษผมอ่ะเขาถือพวงมาลัยอ่ะ
อ่า
แล้วก็มาคล้องผมเลย แล้วผมบอกแม่ขอซื้อนมชมพูจริงๆหน้าปากซอยตรงร้านป้าดา
ไปละ
เป็นแบบ <laughs> แล้วพอพอแม่ผมออกไปใช่ไหม
ครับ
ออกไปหาป้าดาใช่ไหม
อืมไปซื้อสั่งนมชมพู
บ้าดามาอีกไอ้เหี้ยไม่ไม่พอ
ป้าดาปิด
เอาภาษาปิดแล้ว
แม่
ป้าดาปิด
ไปร้านไปไหนอีก
บ้าดา
ยันแล้วมีร้านแบบลุงดวนอีกร้านตรงข้ามกับร้านป้าดาเป็นผัวเมียกัน
เหี้ยไม่เปิดบ้างวะ
แม่ก็ไปสั่งลุงลุงโกโก้ปั่นแก้ว
โอ้ย
แม่นั้นแม่ของผมของแม่ผมกินไง
โอ้ยพูดว่ากูจะออก
ของแม่ผมกินโกโก้
โอเคครับ
อ๋อ
ปั่น
รอบต่อไปเป็นชัดเลยนมชมพูชัวร์
ใช่เลยเอาได้แล้ว
แล้ว ตัดภาพมาที่ผมอยู่บ้านผมกำลังแบบลนลานแบบหิวน้ำกระหายน้ำแบบเกือบจะขาดออกซิเจนตายอ่ะ
โอ้โห
ผมพูดจริง
อืม เอา
เอา
เหี้ย
You know that I want to be
อืม
you all the time.
แล้วแม่ผมก็ไปสั่งลุงลุงลุงด่วน ข้างๆกับป้าแต๋ว
พวกคนคนละผิดนะก็ด่าคนแรกอะ
อ๋อป้าดา ก็สั่งลุงลุงนมสดแก้วหนึ่ง
เฮ้ยนมชมพูกูอะ
ให้แมว ให้แมว
อ๋อให้แมวแล้วแม่ได้โกโก้แล้ว
โกโก้ปั่น
อ่าแมวได้นมแล้วเออนมชมพูแล้วมันเหลือมึง
นมสดปั่น เหลือเหลือแมว
เหลือเหลือแม่กับมึงเนี่ย
เหลือแมว ลุงลุง
อ่าของมึงมาแน่
ผมให้สิบคะแนน
ยัง แล้วกูนมชมพูกูอะ
เล่ามาทำเหี้ยอะไร ไอ้สัส
แล้วนมชมพูกูอะ
เล่าทำเหี้ยอะไร นมนมชมพูก็คือโตขึ้นมาโตขึ้นมาเดินมาสบายเขียวมาซื้อร้านนี้
ให้สิบคะแนน ใช่
กิน ให้สิบคะแนน
ให้สิบ
ของเขาไม่ได้เฮี้ยอะไรเลย
ดีเหมือนกันเออดีเหมือนกันผมชอบนะผมชอบเรื่องเล่านี้นะถือว่าผมให้เต็มสิบกระโหลกเข้าไป
สิบกะโหลกเฉย
สิบฉากเลยอะ
เอาละครับ ของผมก็น้ำนี้ก็อร่อยดีครับผมให้ประมาณ สัก สิบแล้วกันผมให้สิบแล้วกันอร่อยมาก
อวยแล้ว มึงอวยแล้ว
<laughs>
จำไม่ได้
ไม่มีเรื่องเล่าหน่อยอะ
กูไม่อยากจะคิดคิดว่ามันจะจางมันเล่นไปแล้วเดี๋ยวมันไม่หาโอเคครับ
มึงเล่านานเกินไอ้เหี้ย
<laughs>
เรื่องเหี้ย
ไม่มีถังขยะหรอวะ
โอเคครับ
ไม่อยากทิ้งแถวเนี้ย
แล้วตัดภาพตอนที่เราเดินหอศิลป์หรือ นะครับเอ้ยไม่ใช่ตัดภาพตอนนี้เราออกจากที่นี่
ไปหอเต็ม
ครับเรากำลังออกจากสะพานเขียวนะครับ จะไปที่ บี ที เอส กันเลยจะได้เริ่มกลับแล้ว
ผัดมาให้กูยิงหน้าเลย
ตอนนี้เรานั่งตุ๊กๆเหมือนเดิมนะครับ <laughs> โอเคครับ แล้วตัดภาพตอนที่เราลงจากรถตุ๊กเลยรถตุ๊กๆเลย แล้วก็ได้ทำทุกอย่างเสร็จแล้วเรากำลังจะกลับที่ บี ที เอส นะครับ เรา ตัดภาพตอนที่เราจาก บี ที เอส เสร็จแล้วนะครับ วันนี้เหนื่อยมากเราบอกเลย เราก็ออกจาก บี ที เอส มาแล้วเรากำลังจะกลับบ้าน
ไม่ก็เดินแถวนี้ก็ได้นะ
สำหรับวันนี้ก็ดีมากเลยครับแต่ร้อนมากเลยวันนี้ เดี๋ยวเราค่อยไปให้คะแนนตอนออนขึ้นบนรถกันนะครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่ที่รถบัสแล้ว
กดติดติดดาวเลย
วันนี้เราจะมาให้คะแนนวันนี้นะครับ คนนี้ก็ให้คะแนนเท่าไหร่ครับสำหรับเที่ยววันนี้ทั้งทริปเลย
หนึ่งครึ่ง
<laughs> ทำไมครับ
พวกคุณเหนื่อย
โอเคครับ ต่อไปคุณก้องครับให้คะแนนวันนี้ให้คะแนนคุณก้องให้คะแนนเท่าไหร่ครับ
คิดอย่างไร
อีกแล้วไอ้เหี้ยอันนี้คิดอีกแล้วมีเรื่องเล่าแน่เลย
ให้ผมเล่าเรื่องตอนนั่งในโรงแรมอะ
ไม่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่อยากฟังคะแนน
บอกบอกก่อนบอกก่อน ก็วันนี้ครับทีมทั้งทริปเลยให้คะแนนเท่าไหร่ครับ
ทั้งทริปเนี่ย
เออ
ในความทรงจำผมอะ เมื่อตอนเช้าเลยที่ผมมา
เอ้ย
มามาที่มอทอ
กูเมื่อยมือว่ะ
ผมนั่งรอพวกคุณตั้งแต่แบบแปดโมงอะ
ไม่ดึงกล้องเลยปะ
เข้าไปเล่นเลยเข้าไปแดกข้าว
ไม่คะแนนวันนี้เท่าไหร่
ตื่นแล้วก็พูดเองนะ
เออ
สวัสดีนี่เพื่อนผมเองครับ
สวัสดีครับ
ไม่ใช่เพื่อนผม
เพื่ออะไรมาพูดเพื่ออะไร
ให้คะแนนวันนี้เท่าไหร่ครับ
กูถาม เท่าไหร่ครับ
แล้วพอแบบผมรอพวกคุณตั้งแต่เก้าโมง
เอาล่ะครับ <laughs> ไอ้สำหรับผมนะวันนี้ให้คะแนนเท่านี้ก็ ให้รักสามคะแนนนะครับก็ร้อนมากแล้วก็เหนื่อยมาก แต่ก็ สนุกดีครับ ได้แบบ เที่ยวเต็มที่เลยครับวันนี้ ไอ้ที่นี่ยังไม่ให้คะแนนให้คะแนนเท่าไหร่ สามคะแนนนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกผู้รับชมทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กด subscribe ด้วย ขอบคุณมากครับ
อายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ